บทสวดที่14บทสวดปฏินาทคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนณพาวันตุปูชิตาโสดทิงกะเลนกะโลนเตทะวิหารลมันทะเลเทลาจาปะปัมจะมัชชาณนะนะวากาจะพิกาโว สาลามิกาธานะปฏิอุปาสากาข้ามาจะเทสานิข้ามาจะอิสลาสัปปะสัปปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัทาโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปะกิจจะเตสัพเพปิทุขสะกะลนตตสังขยัง ทาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมมัตธรรมมทาลาจะปุคคลาสังโคหูตุสมะโควะอัธายะจะหิตายะจะอัมเหละขะตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวติ ประสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุธธนทธศาเสนธํามาทานาังประเวชันโตกาเลเทโวปวัตุวุทธิภาวายสัตตานาังสมิทังเนติเมทนิงมาตาปิตาจัจ,จะอัตชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธทมเมนาราชาโนประชังลักขันตุสัพพทาบทสวดที่15บบทสวดเทวตา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิดทุกขาพายปตาจนิดพายาโลโสกปตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมภตังปุณณะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพาสัมปติสิทธิยาทานังทัท,ทันตุสาทาัทยะ สีลังลักขันตุสพัพพทานาวนาพิลตาโหนตุคัชันตุเทวตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานางจะยังพลังอารหันตานานจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสบทสวดที่16บทสวดสุมังคลคาถา โหต <who médico S 1> ุสัพพังสุ망คลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุงคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุงคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอถ้ยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวย อํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเสฐียีเหรียญยอดเสรีฐีเหรียญว่ายครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประิตจงสำเร็จศักดิ์ิทธุปการด้วยเทิน